เฮ้ยเพื่อน ลองชิมอาหารสูตรใหม่ของฉันดูสิ เนี่ย ไข่เจียว เพิ่งทอดใหม่ๆ น่าอร่อยนะ จะลองไหม เอามาสิเพื่อน ว่าแต่ฉันจะทานหมดเลยนะ โอเค นี่เอาไป จะชิมแล้วนะ อืม ฉันว่า ยังขาดเกลือไปนิดหน่อยนะเพื่อน ฉันจะเติมเกลือนะ
โอเคเพื่อน เติมเลย
นี่ เติมเกลือเพื่อน อืม ยังมีผงนัวอีกเพื่อนขาด
เหรอ
นี่ผงนัว จะชิมแล้ว ฉันว่า ต้องเติมพริกไทยอีกหน่อยเพื่อน
ขนาดนั้นเลยเหรอต้องเติมนี่เติมนั่นอีกเหรอ
นี่พริกไทย จะชิมแล้วนะ ฉันว่ายังขาดกระเทียมมาเพื่อน
โอ้ my god ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทานแล้ว ฉันทานเอง